ตอนนี้หลังจากทำเสร็จแล้วตากเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นประมาณนี้
อ้าวนี่ของเจแปน อันนี้ของบิ๊กของบิ๊กไหนไหนบิ๊กกลางกลาง เอ้านี่ลายดวงใหญ่สวยสวยสวยเอาบีบีบีโอ้สวย บีไหนไหนกลางกลาง กลางโชว์ก่อน นี่นี่ครับนี่ทำเสร็จแล้วนี่ว้าวของแม่สวยที่สุดเลย
ชอบของแม่กดที่สามชอบ
ของแม่สวย
ก่อนที่เราจะมาซัก
อ่าเราก็ต้องเป็นผ้าขาวก่อน ผ้าขาวอ่ะขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกนำมาซัก อันนี้เป็นน้ำอะไรครับ น้ำสไลด์เฉยๆอ่ะอันดับแรกนำมาซักก่อน ซักนานไหมครับ ให้มันนิ่ม เอาเสร็จแล้วก็ต่อไปก็น้ำแดงเลยใช่ไหมครับ อ๋อน้ำปูนแดงเอาเจแปนมาน้องบีจุ่มลงไป จุ่มลงไปอันอันนี้เป็นน้ำน้ำปูนแดงเนาะพี่เขาบอก เอาแล้วบิดบิดให้แห้งลูกบิดให้แห้ง แล้วไปไปขั้นตอนต่อไป แหมนี่บิ๊กนี่น้องบิ๊กน้องบิ๊ก เดี๋ยวมาดูผลงานว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง มารอดูผลงานแต่ละคน อันนี้เป็นขั้นตอนทำให้มันเป็นลวดลายนะ แล้วแต่ว่า ใช่ใช่ครับแล้วแต่ว่าใครอยากได้ลวดลายแบบไหนก็ออกแบบเอานะออกแบบเอา
ทำแบบนี้
อ่านี่ครับ นะขั้นตอนทำลวดลายนะครับ
น่าจะเป็น
สี กาบมะพร้าวอ๋อ อ่ะนี่เรามาสร้างลวดลาย อันนี้น้องบิ๊กก็มัดเสร็จแล้วนี่มัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต้มก่อนเลยได้ไหมครับ ต้มเลยเอาบิ๊กมามา อ๋อจุ่มอ่าจุ่มในน้ำปูนก่อนปึ๊บ
พี่ครับ
ปึ๊บ
ได้แต่ว่า
อ้าว
ผมขอ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วอ่าพอแล้ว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 
มีกี่จุ่มเราต้องนับของเราด้วยนะ
อ้าว
อย่าไปหลงกันนะ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการต้มนะครับ เป็นขั้นตอนการต้ม น้องบีลงหม้อยัง มา น้องบียังมัดไม่เสร็จนะครับ ว่าไงพี่เจแปน
ตอนนี้
อ่า
เอาลง
เอาลงหม้อไปแล้วต้มแล้ว
หม้อแล้ว ต้ม
ครับ
พอต้มเสร็จเราก็จะไปตากแล้วเราจะมาดูผลงานกันว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะ ไปตาก ใช่ มันจะออกมาเป็นยังไงผลงานดี
แล้วก็จะเช็ดหน้าได้
ไอวาย ดีไอวายอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบีบีกำลังลงแล้วอ่าบีลงแล้ว
แล้วทุกคนดูตรงนี้ ลงแล้ว หมดเลย
ใช่ก็เลยจะไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร
ของผมห้าครับ
จำไม่ได้ จะจำไม่ได้
ของผมเก้า
สำคัญจะจำไม่ได้ เดี๋ยว ระหว่างที่รอต้มผ้านะสิบนาทีเราไป หาน้ำเย็นๆกินกันดีกว่าเพราะดูท่าทางเด็กๆจะเหนื่อยกันมากแล้ว
ร้อนแล้ว
ใช่ไหม ดูเด็กๆเขามามาซื้อน้ำอะไรกัน
มันคือน้ำในตัวดำใน ติ๊กต็อก ไม่มีน้ำตาลจาก
อันนี้น้ำอะไรน้ำอะไร
โค้กจะมาลองชิมว่าเหมือนไหม
โค้ก อ๋อโค้กอ่า
เหมือน
โค้กอะไรลูก
โคล่า
โคลา นี่ครับ
มันไม่มีน้ำตาล
แก้วละ
ยี่สิบห้า
แก้วละยี่สิบห้าบาท ของบีเป็นน้ำอะไร ส้มโซดาอ้าวให้บีชิมขนม
ขนมไข่
ไม่ใช่ขนมเอ่อตาล
ขนมตาล
ขนมตาลขนมตาล อ่าดูบิ๊ก
ขอชิมของบิ๊กนี้ไม่ชิม
ของบิ๊กเป็นองุ่น น้ำองุ่น อันนี้เป็นผลไม้ดองนะครับ ผลไม้ดอง เมนูตำตำ ตำผลไม้ดอง
โคจริง
ต้มเสร็จแล้ว อ่า
เป็นแบบนี้
นี่คือลายที่เจแปนสร้างสรรค์เองกับ ไม่ต้องสะบัดลูกต้องไปตากก่อนนี่ครับ อันนี้เป็นลายที่เจแปนสร้างสรรค์เองนะครับ โอ้โห จินตนาการ จินตนาการสุดล้ำเลิศ
ผ้าเช็ดหน้า
จินตนาเดี๋ยวพกไปโรงเรียนด้วยนะ ต้องพกเอาไปตากก่อนครับ ไปตากนู่นนะครับ มุมที่ตากตรงนู้นเลย นี่อันนี้ของบิ๊ก ของบิ๊กกำลังแกะใช่ไหมแม่
พ่อต้องตากไหมแต่แม่บอกว่าไม่ตาก
ตาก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 เพราะเราอยู่นาน ไม่ใช่เราอยู่ถึงเย็น เราค่อยมารับครับ ไปตากเลยลูก นี่ <laughs> จินตนาการนี่เดี๋ยวพกไปโรงเรียนนะ แล้วบอกคุณครูว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนี้บิ๊กทำเอง เดี๋ยวเอาไปต้องเอาไปเย็บขอบด้วยเนาะ บีโช ว้าว ก็สวยสวย นี่นี่นี่สวยนี่เห็นไหม เป็นลายเป็นดวงใหญ่ๆ ดวงใหญ่ๆ อ้าว นี่ก็ดวงใหญ่ๆ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ ผลงาน เป็น ผ้ามัดย้อมนะครับ ผ้าเช็ดหน้ามัดย้อม นี่เลยเด็กๆ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปตากกันไว้ อ่ะทุกคนครับ นี่ครับ ตอนนี้เอาผ้ามาตาก
ของผมเบอร์สี่สิบเจ็ด
นี่ครับ พอแห้งแล้วสีก็จะเข้มขึ้น จะเข้มขึ้น นะครับ ก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้มา สร้างสรรค์ประสบการณ์กันนะครับ นี่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ